สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตผลิตภัณฑ์ Instantly Ageless Eye Cream ที่ช่วยลดรอยบวมใต้ตา โดยไม่ต้องพึ่งศัลยกรรม อยู่ได้นาน 8-9 ชั่วโมง ฟังดูเวอร์ใช่ไหมคะ งั้นเราจะพาทุกคนไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ วิธีการใช้ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนแรกล้างหน้าให้สะอาด พอหมาดๆให้รู้สึกชุ่มชื้น จากนั้นบีบครีมออกมาปริมาณเท่าเม็ดถั่วเขียว ผสมน้ำเล็กน้อย เพื่อช่วยให้เนื้อครีมซึมซาบสู่ผิว ใช้นิ้วนางแตะครีมทาบางๆบริเวณถุงใต้ตา รอประมาณ 2 นาที ผิวก็จะตึงกระชับขึ้นมาทันทีเลยค่ะ หลังจากทิ้งไว้จนครบ 2 นาที ผลลัพธ์ที่ได้คือ ถุงใต้ตาและริ้วรอยจะค่อยๆหายไป ถ้าเทียบ2ฝั่งจะสังเกตได้ชัดเจนเลยค่ะ และเมื่อใช้ต่อเนื่อง 3 เดือน ถุงใต้ตาและริ้วรอยจะหายได้อย่างถาวรค่ะ Instantly Ageless มีส่วนผสมของอาร์จินีน ซึ่งจะมีกลุ่มอะมิโนเล็กๆ มีความบริสุทธิ์ ไม่ทำให้เกิดการแพ้ง่าย ไม่ระคายเคืองต่อดวงตา ตัวครีมจะช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวให้กลับมากระชับเต่งตึง เพียงแค่ไม่กี่ขั้นตอนถุงใต้ตาที่เคยบวมก็จะยุบหายไป นอกจากทาใต้ตาได้แล้ว ริ้วรอย ตีนกา ร่องแก้ม หลุมสิว รอยย่นบนหน้าผาก ก็สามารถทาได้เช่นกันค่ะ